สบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้เฮาสิเข้าดงออกล่าหายิงปลามากินกันทุกคนฝากติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์แน่เด้อ
เป็นไง เอามาเอา
อร่อยแล้ว
ตีจังมา เขียง
เขียงเอาเลยเขียงแล้ว
ชน
เขียงกันนะไม่เขียง
เขียงมาดู
มันต้องเป็นหู
อ๋อไปกินเขา
เลยไปเนาะ
จักมันยัง
ติดตุ้ยกับเขานี่
เขียงไป
มะเขือ
แซ่บ คักนะอาหาร อยู่ดงอยู่ป่า
ก็จะเป็นตัวแห้งนะ
เขาเลย
มันแล้ว
จุ่มเดียว มันเป็นไฟ
อืม
โอ้ย
อืม
อิ่ม
อิ่มไหม
พริกยังไง
กินข้าว
ต้องไปเห็นดู
ก็ขอ เอาเอง
มึงไปใช่ไหม
ไม่เอา
อืม
ตอนนี้เราก็เตรียมตัว ออกล่านะทุกคนเนาะ พากันออกล่าแล้วเดี๋ยวนี้ จะมาพอแต่ย่างออกมาแต่เถียงเนาะ เห็นอีกแล้ว เห็นปลาตัวหนึ่งเลย
ใช่
ไปต่ออีกเนาะ ถือว่าโชคดีเลยเนาะ พอแต่ย่างออกมากะได้เลย ก็ย่างไปบาดนี้ ไปหาเลาะแถวอยู่ดงเนาะ มันจะเป็นแบบ น้ำเป็นฮ่องเนาะ แบบคือห้วย แต่ว่ามันอยู่ดง มันเป็นห้วยแต่อยู่ดงเนาะ มันก็เป็นขัว เป็นขัว มี น้ำถือว่ากว้างเติบเนาะ ก็
อือ
น้ำนี่ก็กลางคืนนี่ก็เย็นเนาะ แต่ว่าบ่เป็นหยัง เฮาก็สู้ บ่เป็นหยัง เซียนเฮาบ่มีปัญหาอยู่แล้วความหนาว ไปกันต่อเนาะพี่น้อง นี่ก็มา ได้อีกแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้โห มาแล้ว โอ้ย จังหวะนี้ เหี่ยพี่น้อง ได้หรือสิได้หรือบ่ได้ โอ้ย ไปซ้ำพี่น้อง บ่ได้ซ้ำตัวนี้ มันดิ้นเนาะ ยังบ่ตาย ตอนนี้เฮากำลังสิพากันข้ามขัวเนาะ ข้ามไปฝั่งนั้นเนาะ ตอนนี้ แล้วก็ยิงปลาได้หรือบ่ได้เนาะ ไปเบิ่งนำกัน
ยิงเลยไหม
โอเคได้อีกแล้วทุกคน
ยิงยิงยิง
ตอนนี้เรากำลัง พากันย่างนี่เนาะ
ยิงเลยมัน
ตอนนี้ก็ได้ บนป่าบนดงไปแล้วพี่น้องตอนนี้
โอ้โอ้
แบบอยู่ป่าในหก ก็พอหกหน่อยนึงเนาะพอไปได้เนาะ แต่ว่าหกแล้วแหละแต่มันเป็นหนองอยู่ดงเนาะอยู่เป็นหนองน้ำอยู่กลางดงเนาะเป็น สายน้ำนี่ อยู่ดงเนาะ เป็นดงเป็นป่าไม้ก็หลายเนาะ แปลว่าหกแล้วแหละ พวกเราก็พากันบ่นไปเลยเนาะ พากันหาเยื้องหาก้านไปแถวน้ำ งูก็หลายทั้งงูทั้งปิงเนาะในน้ำ แต่ว่าอันตรายอยู่แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะ นักล่าเรานี่ลุยได้ ทุกสถานการณ์ นี่ได้อีกแล้วตัวหนึ่งนี่ ถือว่าปลาก็ หลายพอสมควรเนาะก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ปลาถ้าหา ถือว่าพอได้
ยางเหือด
ถ้าหาเนาะ
ลงทุนมาก
ตอนนี้เขาพากันเลาะไป8 โมงกว่าเนาะอากาศก็ สิหนาวแน่ เซียนเราก็บ่มีปัญหานะลุย
เห็นเขายิง ไปย่านของเขาซิ
ปลาก็ถือว่า ได้พอสมควรเนาะ
มันหมดงบประมาณกับแกนี่มาหลาย
แล้วเราก็จะพากันไปต่อ
เดี๋ยวนะ
โอเคเลย
อยู่ตรงไหน
พอกินปลาก็ประมาณ2 นิ้ว 3 นิ้วเนาะปลาขาว ถือว่าใหญ่พอสมควร นี่
ปลาอยู่
ได้หลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ไปหาต่อสมมติอะพากันหาต่อเนาะ
มันคูดหาสแต็กนะ ไปรับหนึ่ง
อยู่ในป่ามันก็สิรกแน่นะทุกคนมี
ปฏิบัติการ
น้ำมีไม้หยังหลายอย่าง
ตรงเป้าหมายไปแล้ว
นี่ก็ได้อีกตัวหนึ่งเนาะ
ยิง ไม่พลาด
ใส่กับพอปิ้งทุกคน ใส่ประมาณ2 นิ้ว ปลาขาวโอ้
เรียบร้อยไหม
ปิ้งนี่โคตรแซ่บเลยปิ้งนี่โคตรมัน
แค่นี้แหละ เพื่อน ไปรับ
ไปพี่น้อง
ส่งด่วนเลย
ถือว่าใหญ่เติบเนาะ โอ้พอปิ้งพี่น้อง พอลาบนั่นแหละ
พบเป้าหมาย ตัวที่สอง บรรจุกระสุน
นี่ปลากะประมาณนี้ทุกคนเนาะ ถือว่าหลายพอสมควรเนาะ พอกิน มีเอียนตัวหนึ่งพร้อม
ยังไง คำสมิดา สมบัติ แหลมเลย
ผมยิงเลย
ต่างกันได้เนี่ย
โจ้ อันนั้นนะ อย่าได้นี่ เร็วสั้น ดึก วันเก่า เออ ดึกวันเก่า โอ้
บ้านเฮาถึงสิอยู่ไกล แต่หัวใจคนกะยังผูกพันกับทุ่งนา หนองน้ำ และเสียงหัวของหมู่บ้านยามเช้า เสียงไก่ขันปลุกคนทั้งบ้านให้ลุกขึ้นไปนา พ่อแม่หาบไถหาบข้องปลา ส่วนเด็กน้อยก็เล่นตามคันนา เสียงควายร้อง เสียงจักจั่นในยามแลง มันคือเสียงที่บอกว่าเฮายังมีบ้านให้กลับไป บ้านเฮาบ่ได้มีแต่ข้าวปลาอาหาร แต่มีน้ำใจ มีการแบ่งปัน ได้ปลามาหลายกะเอาไปฝากเพื่อนบ้าน ได้ผักจากป่ากะเอามาแบ่งญาติพี่น้อง งานบุญบ้านเฮาเต็มไปด้วยเสียงแคนหมอลำ คนเฒ่าคนแก่สอนว่า อย่าโลภหลาย เอาแต่พอกิน เคารพน้ำเคารพป่า คำสอนนี้บ่ได้ใช้แค่ยามหาปลา แต่ใช้ได้กับการดำเนินชีวิตทุกวัน ยามไปไกลบ้าน ได้ยินคำว่า ข้าวใหม่ปลามัน หรือแจ่วบองกับข้าวเหนียว ร้อนๆ ใจมันกะสะเทือนคิดฮอดกลิ่นควันไฟจากเตาคิดฮอดเสียงแม่เรียกมากินข้าวคิดฮอดใต้ถุนบ้านที่ลมพัดเย็นๆบ้านเฮาคือที่ที่สอนให้เฮาฮู้จักความพอเพียง ความอดทนและความฮักแพงถึงสิไปอยู่ไกลแค่ใดการหาปลาในหนองน้ำบ่ใช่แค่การหากิน แต่เป็นการเรียนรู้ความอดทนและความพอเพียง ผู้เฒ่ามักสอนว่า เอาแต่พอกินอย่าโลภหลาย เพราะถ้าเอาหมดปลาสิหมดไปบ่เหลือไว้สืบพันธุ์ ได้ปลามาหลายก็เอาไปฝากญาติพี่น้องหรือเพื่อนบ้าน เพราะความฮักแพงคือสิ่งสำคัญในหมู่บ้านบ้านเฮาบ่ได้มีแต่ข้าวปลาอาหาร แต่มีน้ำใจมีการแบ่งปันได้ผักจากป่ากะเอามาแบ่งกันงานบุญบ้านเฮาเต็มไปด้วยเสียงแคนหมอลำ คนเฒ่าคนแก่เล่านิทานเรื่องพระยาแถน เรื่องผีปู่ตาให้เด็กน้อยฟังยามฟังแล้วหัวใจก็อบอุ่นอาหารบ้านเฮากะ มีเสน่ห์หลาย ส้มตำลาบก้อยแจ่วบองข้าวเหนียวร้อนๆกินกับปลาย่างหรือหมกหน่อไม้แค่ได้ยินชื่อกะทำให้คิดฮอดกลิ่นควันไฟจากเตา คิดฮอดเสียงแม่เรียกมากินข้าวใต้ถุนบ้านยามไปไกลบ้าน ได้ยินคำว่า ข้าวใหม่ปลามัน หรือเสียงแคนหมอลำ ใจมันกระสะเทือนคิดฮอดทุ่งนาเขียวเขียวคิดฮอดลมพัดเย็นเย็นยามแลงคิดฮอดงานบุญที่คนทั้งหมู่บ้านมารวมกันบ้านเฮาคือที่ที่สอนให้เฮาฮู้จักความพอเพียง ความอดทนและความฮักแพงถึงสิไปอยู่ไกลแค่ใดคำสอนและเสียงหัวเราะจากบ้านเฮากะยังตามมาอยู่ในหัวใจเสมอเพราะบ้านเฮาบ่ได้เป็นแค่สถานที่แต่เป็นรากเหง้าเป็นความทรงจำและเป็นแรงบันดาลใจให้เฮาเดินต่อไปในทุกเส้นทางของชีวิต ผู้เฒ่าผู้แก่บอกเสมอว่าชีวิตบ้านเฮาบ่ได้มีแต่การหากินแต่มีน้ำใจและความฮักแพง ยามได้ปลามาหลายกะเอาไปฝากญาติพี่น้องยามได้ผักจากป่ากะเอามาแบ่งเพื่อนบ้านทุกอย่างเต็มไปด้วยการแบ่งปันยามแลง หลังจากเหนื่อยจากงานนาคนทั้งบ้านก็มานั่งใต้ถุนกินข้าวเหนียวร้อนๆกับแจ่วบองปลาย่างหอมๆเสียงจักจั่นร้องคลอไปกับลมเย็น ผู้เฒ่ากะเล่านิทานให้เด็กน้อยฟัง สอนว่าอย่าโลภหลายเอาแต่พอกินเคารพน้ำเคารพป่า งานบุญบ้านเฮากะม่วนซื่นหลาย บุญบั้งไฟบุญข้าวจี่บุญเข้าพรรษาคนทั้งหมู่บ้านมารวมกันฟังเสียงแคนหมอลำเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน ความสามัคคีและความฮักแพงคือหัวใจของชีวิตบ้านเฮาและแม้ลูกหลานบางคนสิไปทำงานไกลบ้าน แต่ยามได้ยินเสียงแคนหมอลำคิดฮอดกลิ่นควันไฟจากเตาคิดฮอดเสียงแม่เรียกมากินข้าวคิดฮอดทุ่งนาเขียวเขียวที่ลมพัดไหวนี่คือชีวิตบ้านเฮาที่เต็มไปด้วยความพอเพียงความอดทน เสียงไก่ขันก้องไปทั่วหมู่บ้าน เสียงหมาเห่าเสียงควายร้องคลอไปกับลมเย็นๆของตอนเช้าเถียงนายกพื้นสูงเริ่มมีควันไฟลอยออกจากเตา แม่กำลังนึ่งข้าวเหนียวในหวดไม้ไผ่ กลิ่นหอมอุ่นๆลอยไปทั่วบ้านพ่อหาบไถหาบจอบเตรียมไปทุ่งนาเด็กน้อยวิ่งเล่นตามคันดินหัวเราะเสียงดังแข่งกับเสียงนกเอี้ยงที่บินโฉบเหนือทุ่งนา ผู้เฒ่าผู้แก่กะนั่งใต้ถุนบ้าน มวนยาเส้นสูบเบาๆ แล้วบอกคำสอนว่าเสียงระฆังจากวัดดังแว่วมา พระออกบิณฑบาตคนในหมู่บ้านกะหิ้วปิ่นโตใส่ข้าวเหนียวกับแกงพื้นบ้านไปถวาย เสียงสาธุเสียงหัวใจที่เต็มไปด้วยศรัทธา ทำให้เช้าวันนั้นอบอุ่นและสงบพอแดดเริ่มขึ้นเหนือทุ่งนา แสงทองส่องใบข้าวเขียวๆเป็นประกายเหมือนเพชรเด็กน้อยกะวิ่งตามควายไปทุ่งพ่อแม่กะเริ่มไถนาเสียงแคนจากบ้านใกล้ๆกะดังแว่วมาเป็นทำนองคลอกลายเป็นบทเพลงแห่งชีวิตที่งดงาม